การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ MEBEE ห้า ขั้นตอนเพื่อพัฒนาสมรรถนะ การคิดขั้นสูงและนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง โดยนางสาวกิติยากันคนเที่ยง โรงเรียนบ้านตลาดขี้เหล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง
กระบวนการจัดการเรียนรู้ MEBEE ห้า ขั้นตอน มาจากการสังเคราะห์ การบูรณาการรวมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ Inquiry Based Learning การจัดการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐาน Creativity Based Learning และการจัดการเรียนรู้แบบการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Process ไว้ด้วยกัน โดยการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ MEBEE ห้า ขั้นตอน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการค้นคว้าหาความรู้ และออกแบบวิธีการคิดอย่างสร้างสรรค์
สำหรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ MEBEE ห้า ขั้นตอนได้แก่ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นกระตุ้นความสนใจและเตรียมความพร้อม Motivate and Prepare M ขั้นที่ สอง ขั้นสำรวจและกำหนดปัญหา Explore and Define E ขั้นที่ สาม ขั้นระดมสมองและเรียนรู้ร่วมกัน Brainstorm and Collaborate B ขั้นที่ สี่ ขั้นขยายความรู้และเชื่อมโยงความรู้ Elaborate and Apply E ขั้นที่ ห้า ขั้นประเมินผลและสะท้อนผล Evaluate and Review E
สำหรับวัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม ศึกษาการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ MEBEE ห้า ขั้นตอน เพื่อพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูง และนวัตกรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง
เนื้อหาที่ใช้ในการพัฒนานวัตกรรมครั้งนี้ ใช้เนื้อหาเรื่อง โจทย์ปัญหาการคูณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สาม แผนการเรียนรู้ รวมทั้งหมด สาม ชั่วโมง ซึ่งประกอบไปด้วย โจทย์ปัญหาการคูณ โจทย์ปัญหาการคูณจากสถานการณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่า และการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากภาพ
ผู้พัฒนานวัตกรรม ได้รับความอนุเคราะห์ จากผู้เชี่ยวชาญ จากคณะวิทยากร โครงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการคิดขั้นสูง และนวัตกรรมของผู้เรียนที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษานำร่อง ในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ได้ตรวจสอบกระบวนการจัดการเรียนรู้ MEBEE ห้า ขั้นตอน พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการพัฒนา และปรับปรุงกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้น
ระหว่างการจัดการเรียนรู้ ผู้พัฒนานวัตกรรมสังเกตพฤติกรรมการเรียนของนักเรียน และเมื่อสอนจบแต่ละแผน ผู้พัฒนานวัตกรรมทำการบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ของแต่ละแผน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในครั้งต่อไป พร้อมทั้งเก็บข้อมูลจากใบงานในแต่ละชั่วโมงเรียนของนักเรียน เพื่อนำมาตรวจให้คะแนน
หลังจากเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งหมดที่กำหนดไว้ ได้มอบหมายงานให้นักเรียนทำชิ้นงาน สมุดเล่มเล็ก เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณ เพื่อประเมินผลการเรียนรู้หลังเรียนของนักเรียน โดยให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ สาม ข้อ ได้แก่ หนึ่ง โจทย์ปัญหาการคูณ สอง โจทย์ปัญหาการคูณจากสถานการณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่า และ สาม การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากภาพ พร้อมทั้งให้แสดงวิธีการแก้โจทย์ปัญหา และหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาที่นักเรียนสร้างขึ้น
ผู้พัฒนานวัตกรรม เก็บรวบรวมชิ้นงาน สมุดเล่มเล็ก เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณ เพื่อนำมาตรวจให้คะแนนโดยใช้เกณฑ์ตามตาราง
ผลลัพธ์การจัดกิจกรรม ด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลการประเมินสมรรถนะการคิดขั้นสูง และการคิดเชิงนวัตกรรม อยู่ในระดับสามารถขึ้นไป จำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ระดับสามารถ สาม คน ด้านครู การดำเนินนวัตกรรมช่วยให้ครูพัฒนาศักยภาพในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมากยิ่งขึ้น ครูได้เรียนรู้ที่จะตั้งคำถามเชิงกระตุ้นคิด ออกแบบกิจกรรมที่ท้าทาย และใช้กระบวนการสะท้อนคิดเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้เชิงนวัตกรรมช่วยยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายการขับเคลื่อนสมรรถนะหลักของผู้เรียน ตามแนวทางของพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา
ผู้พัฒนานวัตกรรมได้เผยแพร่นวัตกรรมการเรียนรู้ในโครงการกลไกความร่วมมือของภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนระบบนิเวศทางการศึกษาในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่